กลุ่มไข้เหนือที่มีในตำราแพทย์แผนไทยคือคัมภีร์ตักศิลานะคะ เป็นกลุ่มไข้ที่มีอาการคล้ายโควิด สิบเก้า มากที่สุด ไข้เหนือค่ะ เรียกได้หลายชื่อ บางครั้งก็จะเรียกว่าไข้ป่า หรือว่าเรียกว่าไข้จับสัน ไข้จับสันก็คือไข้มาลาเรียนะคะ หรือเรียกว่าไข้จตุดง ไข้ดอกสัก ไข้ดอกบัว ไข้จะเรียง เหตุที่เรียกว่าไข้เหนือนะคะ เพราะว่าเป็นไข้ที่เกิดในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของฤดู เป็นรอยต่อระหว่างฤดู เป็นช่วงที่มีลมหนาวพัดมาทางทางเหนือนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนี่ยก็มาพร้อมๆกับพัดพาบางสิ่งบางอย่างมาด้วย ส่วนที่เรียกว่าไข้ดอกสัก เพราะว่าไข้ช่วงนี้ค่ะมักเกิดในช่วงฤดูฝน แล้วก็เป็นรอยต่อที่เชื่อมกัน แล้วก็เป็นช่วงที่ดอกสักบานพอดี และมีลมเหนือพัดมาพอดี ทีนี้ก็มาพร้อมกันทั้งลมทั้งฝนทั้งดอกสักเลยค่ะ ส่วนที่เรียกว่าไข้จะเลียง หรือว่าไข้จะเรียงนี่คือคือเป็นไข้ที่มีอาการไข้เนี่ยจับวันเว้นวัน มาจะเป็นเรื้อรัง แล้วก็จะเป็นเป็นเป็นหายหายรักษารักษาไม่ให้ไม่หายขาดนะคะ รักษาค่อนข้างยาก ส่วนที่เรียกว่าไข้จตุดง หรือว่าไข้ป่านี่ก็คือไข้ที่เกิดขึ้นในป่าทั้งสี่ภาคเลย ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก แล้วก็ที่เรียกว่าไข้ป่าคือคนที่เป็นโรคนี้ค่ะ เป็นหลังจากที่กลับออกมาจากป่า แต่ว่าเราจะคุ้นชื่อมากที่สุดในไข้นี้นะคะ ก็จะเป็นไข้จับสัน หรือว่าไข้มาลาเรีย หรือไข้ป่ามากมากกว่าชื่ออื่นๆที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ